บักแง้วหน่วยบักแง้วสุ่มๆอันนี้บักข้อโอ้ยแห้งสมคักอันนี้แซ่บปัญญังวัยรุ่นวัยรุ่นกินเด้อวัยรุ่น นี่หน่อไม้สดๆก็มี มีหนังวัวด้วยดูหนังวัว เห็ด วันนี้อาหารอีสานจริงๆเลยนะคะมีทุกอย่าง อยู่กรุงเทพก็ได้กินอาหารอีสานเนาะ
หอยก็มีค่ะ
อันนี้อะไรแม่
เห็ดปวกค่ะ
เห็ดยังเกาะ
เห็ดปวก
เห็ดปวก
จ้า
เอาเป็นนังสี่บ่
แม่นี่
เอาคือได้ยินแต่สื่อบันบ่เคยเห็นแต่เสือเห็ดปวก
คนไทยเขาก็เอิ้นเห็ดโคน
เอาบ่แม่ อ๋อคนไทยเรียกเห็ดโคนเด้อคนบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกว่าซั่น แม่นี่หอยหยัง
หอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่ ป้าหอยเชอรี่ก็กินได้เด้อนี่
อันนี้เห็ดเผิงขม
เออนี่ไข่มดแดงไข่มดแดงแม่เอาเลยไก่บ้านนี่แซ่บๆสดๆเลย170 บาทขายเป็นตัวเลย หนูนานะคะที่ชาวบ้านก็เอามาขายค่ะหนูนาโหมีใครเคยกินหนูนาบ้าง อันนี้ผักหวาน โอ้ มีไส้กรอกข้าวเม่าเห็ด กบด้วย มีกบ แม่อันนี้แมลงอะไรจ๊ะ
แมงกินูนจ้า
อ๋อแมงกินูนบอก ได้ยินเอเชียนะคะมีทุกอย่างเลยแมลงขายเป็นถุงๆเลยนะคะสดๆนี่ปลาสดๆเลยมีหอยด้วย ที่นี่เป็นตลาดของคนอีสานมาขายที่กรุงเทพนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผมไก่อ่อน
โน่นค่ะไก่ก็มีไก่บ้านเนาะ
ครับผม
โอ้มาซื้อกันนะคะเนี่ยอยู่ตลาดบางบอน มีทุกอย่างเลยมีไก่มี โอ้หลายอย่างนะคะหน่อไม้ ตลาดเนี่ยคนเยอะมากเลยค่ะแออัดเลยดูสิคะเห็ดก็มี ไข่มดแดง เห็ด บางอย่างก็ลวกมาแล้วบางอย่างก็สดๆเลยนะคะ นี่ มีเห็ดเผาะด้วยเห็ดเผาะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
อาหารอีสานขายเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ
หน่อไม้สด สุดยอดเลยค่ะ อันนี้เขาเอามาจาก อีสานบ้านเฮาเด้อเอามาขายอยู่กรุงเทพ ราคาก็จะแพงกว่า บ้านเรานิดหน่อยนะคะเพราะว่าค่าขนส่งค่าอะไรของเขา โอ้โหคนเยอะเลยมีเฉพาะวันอาทิตย์นะคะอย่าลืมมาซื้อมาอุดหนุนที่ตลาดบางบอนกรุงเทพค่ะ